สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องการบริหารสมองกันนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเนื้อหาจากวิดีโอ YouTube ช่องหนึ่งคือ Curiosity Code ค่ะ เขาเสนอ 7 วิธีบริหารสมองที่แบบว่าไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่ ไม่ใช่แค่การฝึกหายใจทำสมาธิอะไรแบบนั้นนะคะ เขาบอกว่าวิธีพวกนี้เนี่ยช่วยเพิ่มพลังสมอง เพิ่มสมาธิได้ แล้วก็ดูสนุกด้วยนะคะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันค่ะว่า 7 อย่างนี้มันคืออะไร ทำงานยังไง แล้วทำไมเขาถึงเชื่อว่ามันช่วยให้สมองเราเฉียบคมขึ้นได้จริง มาลองดูกันเลยค่ะว่าน่าสนใจแค่ไหน เริ่มกันที่วิธีแรกเลยนะคะ เรียกว่าตารางชูเต้ค่ะ อ่านว่าชูเต้ หน้าตามันจะเป็นตารางค่ะ มีเลข1ถึง25 สลับสลับกันไปหมดเลย โจทย์ก็คือให้เรามองหาเลขเรียงกัน ตั้งแต่1ถึง25 ให้เจอทั้งหมดใน 30 วินาที แต่มีเงื่อนไขนิดนึงคือต้องเริ่มมองจากเลขที่อยู่ตรงกลางตารางก่อน
ครับ อันนี้ถือว่าท้าทายความสามารถทางปัญญาโดยตรงเลยนะ การที่ต้องไล่สายตาหาตัวเลขแข่งกับเวลาแบบนี้ มันช่วยเร่ง speed การประมวลผลข้อมูลของสมองเราครับ แล้วก็ยังเป็นการฝึกการมองเห็นรอบๆด้วยที่เรียกว่า peripheral vision นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ น่าสนใจค่ะ ต่อกันด้วยวิธีที่ 2 อันนี้ก็ดูท้าทายไปอีกแบบ เรียกว่าข้อความหลากสีค่ะ คือเราจะเห็นคำที่เป็นชื่อสีต่างๆ เช่นคำว่าแดง เขียว น้ำเงิน แต่ว่าสีของตัวอักษรที่พิมพ์คำนั้นๆนะคะ ดันเป็นคนละสี อย่างเช่นคำว่าแดงอาจจะพิมพ์ด้วยหมึกสีน้ำเงิน สิ่งที่เราต้องทำคืออ่านสีของหมึกออกมา ไม่ใช่ไปอ่านตัวคำศัพท์
ใช่เลยครับ อันนี้คือตั้งใจสร้างความขัดแย้งให้สมองเลย คล้ายๆกับ Stroop Effect ที่บางคนอาจจะเคยได้ยิน ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราเห็นคำว่าเขียว แต่ตัวหนังสือมันเป็นสีแดง สมองเราจะบอกว่าชะงักไปนิดนึงก่อนตอบ
ใช่ใช่ค่ะ เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
นั่นแหละครับ การฝึกแบบนี้มันช่วยเรื่องความจำ สมาธิ แล้วก็ทักษะการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน หรือ multitasking ด้วย เพราะสมองต้องแบบว่า ต้องเลือกตอบสนองให้ถูก ท่ามกลางข้อมูลที่มันขัดขัดกันอยู่ จะเห็นว่าทั้งตารางสกูเท่แล้วก็วิธีนี้ เน้นท้าทายการประมวลผลข้อมูลภาพ การจัดการกับความขัดแย้ง ซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญของการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ จากที่ต้องประมวลผลอะไรซับซ้อน ลองเปลี่ยนมาฝึกสมองด้วยการลดข้อมูลรับรู้ดูบ้างดีกว่าค่ะ กับวิธีที่ 3 คือปิดตาทำกิจกรรม ให้ลองทำอะไรที่เราคุ้นเคยนี่แหละค่ะ แต่ว่าหลับตาทำ เช่น ลองเขียนชื่อตัวเองดู หรือวาดรูปทรงง่ายๆ วงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม หรือแม้แต่ลองพิมพ์ข้อความง่ายๆ ตอนหลับตา
การที่เราตัดการมองเห็นออกไปชั่วคราวเนี่ยนะครับ มันเหมือนเป็นการบังคับให้สมองส่วนอื่นๆ ต้องทำงานหนักขึ้น โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับความจำเชิงพื้นที่หรือ spatial memory คือความสามารถที่เราใช้จำทางจำตำแหน่งของต่างๆนะครับ อย่าง จำว่าวางกุญแจไว้ตรงไหน โดยไม่ต้องหันไปมองตลอด แล้วก็เป็นการฝึกดึงข้อมูลที่จำเป็นมาใช้ โดยไม่ต้องพึ่งสายตาด้วยครับ
วิธีที่ 4 อันนี้ดูเหมือนจะเน้นการประสานงานของร่างกายนะคะ เรียกว่าบริหารมือสองข้างค่ะ วิธีคือให้ทำมือขวาเป็นสัญลักษณ์ V ชู 2 นิ้วแบบสันติภาพนะคะ ส่วนมือซ้ายทำเป็นเครื่องหมายโอเค แล้วทีนี้ลองสลับข้างกันเร็วๆค่ะ ให้มือซ้ายเป็น V มือขวาเป็นโอเคทำให้ได้สัก 5 ครั้งใน 10 วินาที
ถูกต้องครับ อันนี้เน้นเรื่องการเชื่อมโยงระหว่างสมองกับร่างกายเลย หรือ mind body connection แล้วก็กระตุ้นให้สมองสองซีกทำงานประสานกันด้วย การต้องสั่งงานมือสองข้างให้ทำท่าต่างกัน แล้วสลับไปมาเร็วๆเนี่ย มันฝึกการสื่อสารระหว่างสมองซีกซ้ายกับซีกขวาโดยตรงเลย วิธีนี้หลายคนลองทำครั้งแรกอาจจะรู้สึกขัดขัดๆตัวเองนิดหน่อย
ใช่ค่ะ น่าจะเกรง
ครับ แต่นั่นแหละครับคือจุดที่สมองได้ฝึกฝนจริง ๆ
ๆ มาถึงวิธีที่ 5 อันนี้ทำได้ง่าย ๆ ในชีวิตประจำวันเลย คือการใช้มือข้างที่ไม่ถนัดค่ะ ก็ลองเปลี่ยนไปใช้มือข้างที่เราไม่ค่อยถนัดทำกิจกรรมดูบ้าง เช่น แปรงฟัน กินข้าว หรือถ้าใครกล้าหน่อยก็ลองเขียนหนังสือดู
ให้ออกจากโหมดอัตโนมัติ ต้องแบบว่าตั้งใจควบคุมกล้ามเนื้อประสาทสัมผัสในแบบที่ไม่คุ้นเคย ซึ่งกระบวนการตรงนี้แหละครับ ที่เชื่อกันว่าช่วยกระตุ้นการสร้างเส้นใยประสาทใหม่ๆ หรือ new neural connections ขึ้นมาได้ ก็คล้ายๆ กับตอนที่เราปิดตาทำกิจกรรมนั่นแหละครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ มันคือการออกจาก comfort zone ของสมองเรานั่นเอง
ประมาณนั้นเลยครับ
วิธีที่ 6 เขาแนะนำให้เล่นเกมฝึกสมองค่ะ แต่ก็มีข้อแนะนำนะคะว่า ควรเลือกเกมที่ต้องใช้ความคิดจริง ๆ เช่น ซูโดกุ หมากรุก ปริศนาต่างๆ หรือพวกเกมคำศัพท์ ไม่ใช่เกมที่เล่นเพลินๆ อย่างเดียว ในวิดีโอเขาก็ยกตัวอย่างเว็บ Lumosity ขึ้นมา
จุดนี้สำคัญนะครับ มันคือความต่างระหว่างการใช้สมองเชิงรุก หรือ active cognitive engagement กับความบันเทิงที่ไม่ต้องคิดมากหรือ passive entertainment นะครับ การเล่นเกมที่ต้องวางแผน แก้ปัญหา ใช้ตรรกะ มันฝึกทักษะการตัดสินใจ ความจำได้ดีกว่าเกมที่อาศัยแค่การตอบสนองไวๆหรือพึ่งดวงอย่างเดียว
แสดงว่าแค่เล่นเกมเฉยๆ อาจจะไม่พอต้องเลือกเกมที่ใช้สมองจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ต้องเลือกนิดหนึ่ง
มาถึงวิธีสุดท้ายค่ะ วิธีที่ 7 อันนี้ดูเหมือนจะสวนกระแสเทคโนโลยีพอสมควรคือ ลดการพึ่งพาเทคโนโลยีค่ะ
ใช่ครับ แนวคิดคือให้เราลองฝึกทำอะไรต่างๆ ด้วยสมองตัวเองมากขึ้น เช่น แทนที่จะจดทุกอย่างลงโน้ต ลองพยายามท่องจำดูบ้าง อาจจะเป็นคำศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ หรือลองคิดเลขง่ายๆในใจแทนการกดเครื่องคิดเลขตลอดเวลา
อืม จริงด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้เราพึ่งเครื่องคิดเลขกันเยอะมาก
ครับ การที่เราพึ่งพาเครื่องมือต่างๆ มากเกินไปเนี่ย มันทำให้สมองส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ได้ทำงานเท่าที่ควร การฝึกใช้ความจำหรือการคำนวณด้วยตัวเอง จึงเป็นการบริหารสมองโดยตรงเลย ช่วยเรื่องความจำและก็สร้างความรู้สึกพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้นด้วยนะครับ
สรุปแล้วนะคะ แก่นของเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ การหากิจกรรมที่หลากหลาย แล้วก็ท้าทายความสามารถทางจิตใจของเราทำอยู่เรื่อยๆ อาจจะเป็นวิธีที่ดีในการช่วยให้สมองเรายังทำงานได้เฉี่ยวคมอยู่เสมอจริงไหมคะ
ถ้ามองในภาพรวมนะครับ จะเห็นว่าแบบฝึกหัดเหล่านี้มีหลักการคล้ายๆการออกกำลังกายเลยครับ คือการจงใจทำลายกิจวัตรเดิมๆที่เราคุ้นเคย เพื่อบังคับให้สมองต้องปรับตัว ต้องสร้างเส้นทางใหม่ๆขึ้นมา ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่การทำงานของสมองที่ดีขึ้นได้ในที่สุด
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก่อนจะจบกันไปวันนี้ ขอฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันดูเล่นๆนะคะว่า นอกจากแบบฝึกหัดเฉพาะเจาะจงที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มีอะไรในชีวิตประจำวันอีกบ้าง ที่เราอาจจะปรับเปลี่ยนแค่นิดๆหน่อยๆ เพื่อให้กลายเป็นการบริหารสมองไปในตัวได้ โดยไม่ต้องรู้สึกว่าเป็นภาระงานใหม่เพิ่มขึ้นมา ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูได้นะคะ